เมนูอาหารเลี้ยงพี่น้องนะครับ ข้าวผัดฮอทดอกนะครับ น้ำปลาพริก อันนี้กินง่ายๆนะครับ สไตล์จารวัช คนบ้านนอกพี่น้องนะครับ
นี่หุงได้หม้อ เหลืองอุยหุย ใส่อีกว่าใครใส่สามหน่วยยัง
ไม่มีผลที่ใคร
ฮะ
ไม่มีผลใส่ไปเพราะ
มันแซ่บไหม
ส้มผักแม่เอาส้มผักอ่ะ
หลังตู้เย็นกินได้เลย โอ้ยเอาอีกตัดไป นี่ครับการพัดเขาใส่ลงไปในหม้อเลยแล้วก็หุงไว้ นี่แล้วอะไร
อยู่แห่
กิน
เคยมีบ้างไหม
ใครอยากกินก็กินได้เลยครับนี่รุ่นนี้
บ้านนา สวยน่าสน จะจน
หัวกุ้งเขาเบิดแล้วเนาะ เบิดแล้วพอหัวกุ้ง
เออแล้ว
ที่จริงโซภางามตาบาดใจ แจ่มจริงๆยอดรัก
มวนว่าจอยได้เนี่ยอ้วนนี่
อยากขอใคร
ออกกี่โพอย่างเดียวได้บาทเนี่ย
อ้วนไปหน้า
นี่เอากี่โพออกอย่างเดียวเลยตอนนี้
พันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง
นี่เก็ดกระยืมเขาห้องบาทเนี่ย
หลอกจัง
พัดเขานะครับบาทเมนูต่อไปพัดเขา
ชาวบ้านนา
พัดเขาใส่ไข่ไปด้วยนะครับบกเคาะ
อย่าตุกจิกเลยควันตา ตัวจะดำก็หาใจดำต่ำช้ามา
กำพันแต่จะได้ได้กันกวนกิ่งลูกมนุ่มขึ้นเครื่องลงเครื่อง
จับจอง เป็นคู่ครองสักคนจะได้ไหม รีบบอก ให้ชื่นใจ จะได้
วิธีการผัดข้าวของจารวัชนะครับ
งาน
สูตรใหม่เรื่อย จำไม่ได้ก็ใส่ใหม่
พี่ไม่อยากขอใคร นางกลางกรุงไม่ไหว ใจ
นี่
ไม่เงี้ยไม่เงี้ย
ละหลาย
อยากดูกว่าดิ
ไม่ต้องห่วง ไม่ได้ซีเรียสอะ
จะพัง บางก็
มาครับ
หลอกจัง ที่ยัง
ใส่ฮอทดอกใส่บักกือดือ
ชาวบ้านนา โอ้แม่กา
การกินข้าวผัดฮอทดอกตะวันกินข้าวพอเลย
อย่าจุกจิกแม่ควันตา ตัว
เป็นยังไง
ใจดำต่ำช้ามานยาแต่เมื่อไร โอ้
ยิ่งกินแล้วมันก็พอพออยู่
รองน้องจะได้ไหม
จานได้เอา
รีบตอบ ไวไว
แซ่บ เรียนแซ่บบ่เรียนหลาย
ใจพี่หาเงินไม่
แซ่บเพื่อเก่าหรอวะ
เขารู้เขารู้เรื่อง
กินบ่นอน เด็กมากมันก็บ่หุงโอ้ยเขาหุงยังอยู่ เด็กมากผู้ใดอยากใช่ว่าขันซอสไข่ดาวใส่รถ ไปใส่ได้ผม
เอาเอาใส่ใส่
แต่ก่อนเนาะซอส เกินซอสกินกับซอสไข่นี่ ใส่ได้ปะ
นี่ พอพอพอ
เอาทุกช็อต
ช่วยช่วยเชฟช่วยเชฟ
ปัดคุณปรุงอาหารได้ไหมเนี่ย
อันนี้ยอดยอดถึงปุ่มใหม่ๆยังไม่มา
แม่บัวแดงแก้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม
บอกเด้อที่รัวๆอย่างเดียว
ใครใคร
ผม
ดาวปึ๊ดนี่ออกเลย
ชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิว ก็ดำใจแดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่า
ออกแต่เออ เขาไม่อยากเอาหมอกระทะไฟฟ้าไปเห็น
โปรดเคืองเพราะคนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม
มัน
มันพ่อครัว
แม่ จันแรงแก้มแดง มา
ที่ก็โอ้ยขัดพัดเข่าคายนะครับอยู่ข้างน้ำซอยบ้านนั้นไว้
อยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไรควันใจบ้านนา
เดี๋ยวก็เหลืองหุยแล้วนะ
สวยน่าจน
เด็กมากหิวอีกเลย
จะจนแม้การศึกษา
แต่ว่าแต่ว่าย่ำนอนอืดเป็นอือในวันนี้
บ้านนอกคอกนาที่จริงโซภางามตาบาดใจ
บ่แซ่บก็สิแซ่บแล้วครับ
แจ่ม
ว่าจะชิมอยู่
จริงยอดรัก
เฮ้ยแซ่บแล้วครับแซ่บแล้วแซ่บปั๊บ
พี่ไม่อยากขอใคร นางกลางกรุงไม่ไหว
โอ้ผักตัวนี้
นี่ใจเปลี่ยนพันวันละหลาย
เออได้กินที่ไม่กินหรอก
ครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจ
เอาแบบสวยบ่เอาสวยเนาะ
จะพัง
เฮ้ยเอายังเคย
บางกอก
แบบสวยงามเลยสวยจัดสวยจัดสวยงาม
หลอกใจ ที่ยังรักจริงยิงชาวบ้านนา
ใส่กระเทียมมาใส่ปะผมไม่กินครับพอดีเลย
โอ้แม่ตาขั
เดี๋ยวกระเทียม
โอเค
น อย่าตุกติกเลยควันตา
แบ่งแบ่งพูดทอดผัดเขา
เลยเลยใส่กรอกไรกันั
ต วจะดำก็หาใจดำต่ำช้ามานยา
แต่ว่า
คือซื้อเลขนะ
เสือไร
ถึกหน่อยถึกหลาย
โอ้ จับจอง เป็นคู่ครองสักคนจะได้ไหม
คนตัก เรียกสุดท้ายถูกเพราะว่า
รีบตอบ
คนตักที่รู้ว่าอันไหนหน่อยอันไหนหลาย
ให้ชื่นใจ
ต้องให้ผู้อื่นเรียก
<laughs>
จะได้
ก่อน
เออ
หาเงินทองไปแต่งงา
เขาจังสิแม่แม่เวลาเฮ็ดอย่าง
นแจ่ม
ถูกต้องบ่
ก็เลือกบ่ถึกก็คือว่าเออเขาเลือกถึกหลายคือไปหลายไปเลย
จริงยอดรัก พี่ไม่อยากขอใคร
คนตักเรียกสุดท้าย
แต่คนตั้งเลือกก่อนอันนี้ละลายแน่นอน
นางกลางกรุงไม่ไหว
หลายเลย
นี่ใจเปลี่ยนพันวันละหลายครั้ง
คืออะไรกับบ้านเฮ็ดเรากินบักชิมบักเฮ็ดแบบอิ่ม ชิมเอาชิมเอาอิ่มแล้ว
หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง บางก็ออกหลอกใจ
โอ้ยเป็นพี่ไอ้วัดนี่ก็สบายแล้วนี่
ที่ยังรักจริงยิงชาวบ้านนา
พูดอ่ะ
โอ้แม่กาขาพริก
ให้น้ำตาลดิบวะเขา
เฮ้ยครับเอาพริกดิบแล้ว
อย่าจุกจิกแม่ควันตา
ไม่ใส่จะไหลเพียง
ตัวจะดำก็หา ใจดำ
<laughs> ที่การไว้
มารยาเมื่อไร
บ่ยุติธรรมเลยตัวนี้
ก
ไอ้นี่จะพอดตัว
็จะ
อืมคะแนนบ่ยุติธรรมเลยเนาะ
จอง รองน้องจะได้ไหม รีบตอบ ไวไวให้ชื่นใจพี่หาเงินมาแต่งงาน
มาบาน นี่ ครบ เที่ยวได้เสียดาย แค่จานล่างอะไรก็ใส่รถ นั่นแหละเอารถพ่อขั้ว
เออวันนี้มันเรียกเอาเอาเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน
คาเห็ด เฮ้ยสุดยอดอันแตกอะไรว่ามันยังนะครับนี่ฮอทดอกหลายหด มันก็เลยพอตั้งห้ำนี่ ต่อไปไก่ซอยซ่ามันซอยพริกครับ นี่ ใส่ละบัง
มือซอยพริกระดับเซียน
นี่แหละครับ ใบกระเทียมมากินกับปลาโอ้ยถือใจหลาย เรื่องผัก
เอาเด้อผักเอาเด้อ
ครับ น้ำปลา ปลาแดกผงชูรส
มันปากพริกอีสุด เขาจะเขาเป็น
เดี๋ยวมาเข้มใส่น้ำปลาไหม
เออ
พอคั่วแบบ
เชฟระดับ ระดับหาดาวเนาะเขาเป็นชุดยิง
หาหาหาอย่างไรผมช่วยจะคนพบเลยในซอยเดียวเลย
เอาลุย